เอาเว้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรอดได้
เยเกอร์ไปเยเกอร์
เจ๊เกอร์
เกอร์
เดี๋ยววะ
สีแดงสีแดงสีแดง
สีเหลือง
เฮ้ยบึ้มบึ้ม
ฮาเลลูยา
เฮ้ยรอดรอดรอด
เซน
เซนเซนเซนเข้าไป วิ่งวิ่งวิ่ง
สีแดงเลยสีแดงเลย
สีแดงเฟี้ยวสุด
กดอีกดอี
แตกแน่แตกแน่
เฮ้ย
เฮ้ยรอด
ฮายาบุสะไอ้เหี้ยกู บึ้ม
ไปที่สุด เละ
เชียละกลัว
ทำไมสุดทำไมสุดเอ้ยมันรีว่ะมันรีสี
เอ้ยสีกู
แตกแตกแตก
เละ
ไม่นั่นสู้เลยนะคะสู้เลยตะขา
ไอ้สีทรยศ
นี่อะไรเนี่ย
ไปสี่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 
ช่วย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 
เออ
แตก
เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อ้าวแตกเอาเลยใครอ่ะ
เฮ้ย
เอาของขอน้อย
เจเกอร์โยนได้โยนไปนานแล้ว
กูโยนได้กูโยนไปเลยยี่
ไปเร็ว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยคนรอดคนซูดได้1 ล้านวอนโอ้ย
โอ้
ล้านวอน
เฮ้ย TBS ป่ะ TBS 600,000 6 ล้านเอาเว้ย
พี่รู้จักเปล่าเดี๋ยวมาเนี่ยพี่รู้จักเปล่าโด่งพี่ไปไป
กูเองต่อกูเอง เออล่วง
อ้าวเหี้ยคนซูด
โดดไม่ถึง sorry
อ้าวเหี้ย
เฉีย นึกว่าแม่งจะไม่หลอก
เอาไอ้เหี้ยทำไมเหลือแค่นี้
เยเกอร์โดดแล้วได้เยเกอร์โดดแล้วก็ได้นะตอน
ว่าตรงนี้ว่ะเฮ้ย
ของจริงของจริง
แล้วใครแล้วใครอ่ะ
มาเลยโดดมาดิโดดมาดิโดดเลยมันผ่านแล้วครับมันผ่านแล้วมันผ่านแล้ว
อ๋อคนดี
คนดีว่ะ
กูตบแบงค์ตกไปแล้ว
ไม่ต้องมามองเลยนะ
เดี๋ยวจะจำตอนที่ผมกำลังเล่นได้แล้วคุณน้องมันผลักเลย
เกลียด
<laughs>
เฮ้ยใครคือทิตเตอร์8,000อ่ะ
เอียงไงเอียง อุ้ย
เฮ้ยวันนี้เลย นี่เลย ไง ไปไหนอะ
เออแล้วคือ เออกูอยู่ของกูสบายแล้ว เศษยา กูอยู่ของกูอย่าไปยุ่ง ต่อย
ไอ้ยังขึ้นไม่ได้ ไอ้ยังขึ้นไม่ได้
มาแม่ตีสักคราบหนึ่ง
มาลงมาตรงนี้
เออ
มาตีจะเกิด
กูอยู่อยู่ตั้งแต่ตรงนี้ ไปทำอะไรกันเสร็จเลย ไอชิบหายแล้ว
โอ้ย
ไอ้นี่ ไอ้เชี่ยนี่
กลัว
เนี่ย
ทำไมกูตายวะ
ผมดูพวกคุณกำลังวิ่งแบบซ่อนแอบกันอยู่
อีกคนใครวะ
มันเอาหน้าใครมาพี่
สวัสดีพี่
อ้าว
เอาไอ้เหี้ยระเบิดอยู่ในเส้นก็ระเบิดเหรอวะ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ตัวแจกอะ จะไปเยาะเย้ยพี่จุด ตัวแจก
ระเบิดเฉยเลย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอปอนโดนโคตรเยอะ
เล็งจะกูเล็งจะกู
ตายอ่ะ เฮ้ยยิงกู
เฮ้ยมีเปิดเพลงด้วยเหรอ
ตายโอ้
เรียบร้อย
บ๊ายบาย
ใต้ที่กี่
โอ้ยรอดคนเดียว
คนเดียว สุด MVP ด้วยว่ะ สองครั้งแล้วนะ
สุดไม่ต้องทำอะไรยืนเฉย
ยิงดิยิงยิงจะปอนเนี่ย
ดูดูดูพี่สุดดูพี่สุดดูพี่สุด
ร้อย
ก็ตายแล้ว
ไม่ค่อยจะเข้าไปหาเลย
ต้องบวกเลยชีวิตต้องบวกนะ